คือเรื่องเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับตัวคุณแม่เนี่ยกลุ้มใจที่ลูกชายตัวดีเนี่ยไม่เอาไหนเรื่องการเรียนจึงอยากจะหาติวเตอร์เซียนๆเนี่ยมาช่วยติวให้แต่ได้ติวเตอร์ไม่เท่าไหร่ครับดันได้ลูกสะใภ้ติดมาด้วย คำเตือนของคลิปนี้นะครับมีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานาถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยแล้วก็ขอล่วงเลยไปเลยนะครับกับการสปอยเมื่อติวเตอร์สุดสวยทำเกินหน้าที่แอบขยี้ลูกชายคาชุดนักเรียนงานนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยก็ต้องขอเปิดเรื่องมาเลยนะครับณเวลาเช้าเราก็จะเห็นตัวหญิงสาวของเราคนนี้ที่เล่นเป็นนางเอกซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังเดินทางไปทำงานนะครับที่บ้านหลังหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นติวเตอร์อิสระอารมณ์เนี่ยก็ประมาณว่ารับงานเองพร้อมที่จะเดินทางไปสอนทุกที่ที่ลูกค้าต้องการแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันครับของการสอนพอมาถึงบ้านที่นัดเอาไว้ตัวเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้เอากาแฟมาให้พร้อมกับเสริมความในใจนะครับว่าลูกชายตัวดีของฉันเนี่ยไม่ค่อยเอาไหนในเรื่องของการเรียนจึงอยากจะได้ตัวติวเตอร์เซียนๆเนี่ยมาช่วยติวหนังสือให้พร้อมกับบอกลักษณะนิสัยส่วนตัวไปนะครับว่าลูกชายของฉันเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เกรดเฉลี่ยของเขาเนี่ยถึงแย่ลงแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะตอนนี้เนี่ยฉันได้ติวเตอร์ดีๆมาแล้วยังไงก็ต้องขอฝากคุณดูแลเขาด้วยละกันเอาเป็นว่าถ้าลูกชายของฉันเกรดดีขึ้นเนี่ยฉันก็ยินดีที่จะจ่ายเงินแบบไม่อั้นแต่หลังจากนั้นครับตัวลูกชายเนี่ยก็ได้เดินกลับเข้ามาที่บ้านทันทีตัวคุณแม่เนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าติวเตอร์คนนี้จะมาช่วยสอนเรื่องการเรียนให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนางเอกก็ยิ้มให้แบบไกลๆครับพร้อมกับลุกขึ้นแล้วก็สวัสดีไอตัวนักเรียนที่เหมือนจะเป็น introvert หน่อยๆเนี่ยก็ทำหน้าตาหน่อยๆแล้วก็เดินเข้าห้องไปแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปเลยนะครับในช่วงเวลาของการสอนซึ่งก็แน่นอนครับว่าต้องมาปูพื้นฐานกันใหม่แต่นางเอกเนี่ยก็ไม่ท้อใจนะครับเรียกว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ถามได้ทันทีจากนั้นนางเอกเนี่ยก็ยื่นหน้าเข้าไปครับจนสองเต้าเนี่ยแทบจะโผล่ไอตัวพระเอกของเราเนี่ยก็เหล่ตาแบบโตๆโอ้โหสงสัยติวเตอร์คนนี้จะพกน้อยหน่ามากินด้วยแต่ก็ได้แค่นั้นครับได้แค่เหล่ตามองทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวนางเอกเนี่ยรู้ตัวจากนั้นครับแม่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเอาของว่างมาให้แถมดุลูกชายไปด้วยนะครับว่าให้ตั้งใจเรียนมากกว่านี้ถ้าเกรดเฉลี่ยเธอไม่ดีงานนี้ไม่เจ็บตัวจากนั้นพอตัวแม่ออกไปเนี่ยตัวคุณครูก็ได้ถามนะครับว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจนอกจากเรื่องเรียนหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยก็บอกฉันได้นะฉันพร้อมให้คำปรึกษาอายุเราเนี่ยก็ใกล้กันแบบว่าห่างกันไม่กี่ปีบางเรื่องบางทีเนี่ยฉันก็อาจจะช่วยได้แล้วไอ้ตัวพระเอกเนี่ยก็ยอมพูดนะครับว่าปัญหาที่เจออยู่เนี่ยก็คือเรื่องของแฟนตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งอกหักหลังจากนัดสาวออกเดทเมื่อวานนี้ชวนเธอไปเดินตลาดปาจิงโกะแบบดีๆแต่เมื่อคืนนี้เธอก็ดันทิ้งผมไปซะงั้นส่วนเหตุผลที่สำคัญเนี่ยก็คือเธอบอกว่าผมเนี่ยจูบไม่ฟินแต่ตัวอาจารย์เนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าถ้าปัญหาแค่นี้เนี่ยฉันก็พอจะช่วยได้เรื่องจูบนะไม่ใช่เรื่องใหญ่ใครๆเขาก็สอนกันได้ไม่ถือกันหรอกแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามีข้อแม้ว่าเรื่องนี้ห้ามถึงหูแม่เธอเด็ดขาดแล้วก็ถามพระเอกไปนะครับว่าพร้อมใช่ไหมจากนั้นก็ได้บอกครับให้พระเอกเนี่ยหันมาใกล้ๆถึงจะดูเหมือนเขินกันทั้งคู่แต่จู่ๆทั้งคู่ก็จูบกันเฉยเลยครับแต่วันนี้เนี่ยก็ยังไม่เกินเลยได้แค่จูบนะครับแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปวันต่อมาครับตัวแม่เนี่ยก็ได้จ้างมาสอนต่อแต่ตัวพระเอกของเราเนี่ยก็ดันไม่ตั้งใจเรียนอยากจะให้สอนครับวิชาเรื่องอย่างว่าพยายามพูดบ่ายเบี่ยงให้นางเอกได้สอนอย่างอื่นต่อแต่รอบนี้นางเอกเนี่ยก็มีข้อแม้นะครับว่าต้องสอบวิชาอื่นๆให้ผ่านแล้วหลักสูตรต่างๆฉันก็จะค่อยๆสอนให้จากนั้นก็ให้กำลังใจไปครับในหนึ่งแมตช์กระชับมิตรแล้วในวันต่อมาตัวครูสาวเนี่ยก็มาคุยกับแม่ตัวแม่เนี่ยก็ดีใจนะครับที่ลูกชายเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนึกไม่ถึงเลยนะครับว่าจะดีขนาดนี้เอาเป็นว่าตามที่ตกลงกันไว้ฉันยินดีที่จะจ้างเธอต่อจากนั้นก็ตัดภาพมาครับในห้องของลูกชายนางเอกที่เพิ่งสอนเสร็จเนี่ยก็กำลังจะกลับแต่ตัวพระเอกนี่สิครับดันมาบอกว่าสอบผ่านแล้วแถมตัวมันเนี่ยก็มาทวงสัญญาที่ให้เอาไว้ ว่าถ้าสอบผ่านเมื่อไหร่จะสอนเรื่องอย่างว่าให้ทันทีนางเอกคนนี้ก็ไม่รีรอครับรักษาคำพูดจากนั้นก็ได้ดูดครับจากพระเอกมาแลกลิ้นแล้วก็พาพระเอกของเราไปที่เตียงนอนจากนั้นฉากอันเร่าร้อนเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็ตัดภาพไปอีกหลายวันต่อมายิ่งนับวันนางเอกของเราเนี่ยก็ยิ่งแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นเดี๋ยวว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่เป็นอันเรียนเลยนะครับคอยแต่จะจ้องมองอย่างเดียวจากนั้นก็ให้กำลังใจไปครับด้วยความเสียวแต่ตัวแม่เนี่ยก็ดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนนางเอกก็รีบถอนครับเข้าเกียร์ถอยแบบอย่างไวแต่พอหลังจากแม่เดินออกไปนางเอกก็โล่งใจเลยครับเพราะเกือบโดนจับได้แล้วพอทั้งคู่อยู่กัน2ต่อ2อีกครั้งขาเตียงเนี่ยก็แทบพังเลยครับในทันทีเห็นพระเอกหน้าใสๆแบบนี้บอกเลยครับว่าซอยิกถึงใจแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปครับในหลายวันต่อมาไอตัวผู้ชายเนี่ยมันก็สอบผ่านแม่เนี่ยก็เลยต้องการครับอยากจะเลี้ยงฉลองโดยที่ชวนคุณครูเนี่ยมากินข้าวที่บ้านด้วยแต่หลังจากนั้นครับก็เกิดเรื่องซวยคือแม่เนี่ยกำลังจะอยู่กินด้วยครับแต่ก็ดันมีคนโทรเข้ามาซึ่งเหมือนว่าตัวแม่เนี่ยจะมีธุระด่วนจากนั้นก็ได้ปล่อยให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันกินกันเลยครับตามนั้นฝากทั้งคู่ดูบ้านด้วยนะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะรีบกลับมาแบบนี้ก็เข้าทางเลยครับเพราะทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกัน2ต่อ2จังหวะมันก็พร้อมครับทั้งคู่ก็เลยซัดกันไปเลยกลางบ้านซึ่งรอบนี้ก็โคตรนานเพราะเป็นฉากสุดท้ายพอจัดกันแบบแทบเป็นแทบตายสุดท้ายก็ไปจบที่โซฟาแล้วหนังมันก็ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับติวเตอร์สาวที่ไม่ได้สอนแค่เรื่องเรียนแต่ยังสอนเรื่องบนเตียงให้อีกด้วยบอกเลยครับว่าจบเรื่องนี้ไปตัวพระเอกหน้าใสคงมีหญิงมาติดเพียบก็ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ